เราติด กล้องหน้ารถยนต์เนี่ย จะต่อไฟตรงกับคอพวงมาลัยหรือยังไง
มีตรงครึ่งหนึ่งไม่ตรงครึ่งหนึ่ง
ไม่เข้าใจ
ผ่านสวิตช์เส้นหนึ่งไม่ผ่านสวิตช์เส้นหนึ่ง
อ๋อ
มันมี3เส้นไง
ครับ
มันก็จะใช้ได้เวลาจอดรถกับเวลาแบบติดเครื่อง
ครับ นี่ก็เป็นรถตู้
พอชิปมันเป็นชบิตเป็นชิปคู่ทำงานได้2ช่วงช่วงเปิดช่วงปิด
ครับ ตอนนี้ก็ ให้ช่างต้น จอมยุทธเสือใต้นะติด กล้อง หน้ารถยนต์ หน้าหลังนะ เป็นระบบติดตามรถ GPS นะครับเนี่ย เต็มรูปแบบเลย ดูได้ทั่วโลกครับ สัญญาณ 4G 5G นะ บางท่านก็ถามว่าราคาเท่าไหร่ ติดตั้งไป 6,000 กว่าบาท กล้องหน้าหลัง GPS แล้วก็ได้ติดเครื่องเสียง ชุดใหญ่ครับลำโพง JBL นะ ตอนนี้ดับเครื่องอยู่ เมื่อคืนก็ได้รีวิวให้ดูแล้วครับ เต็มรูปแบบครับ นี่ก็ ห้องโดยสารภายใน หลังคาสูงครับปี 2004 นะ หัวจรวด เครื่อง 2JZ เบนซิน NGV นะครับ บางท่านก็งงว่าผมบอกว่าหัวจรวด 5L เบนซิน NGV นะครับก็แปลว่า วางเครื่องมาใหม่นะครับ ของเดิมมันเป็นน้ำดีเซลใช่ไหม วางเครื่องมาใหม่ก็เป็นอะไรเกียร์ออโต้ เครื่อง JZ นะครับ 3,000 cc เป็นเกียร์ออโต้นะ ของเดิมมันเป็นดีเซลตัวนี้ ก็น้ำมันถูกลงนะแต่แก๊สถูกกว่าน้ำมันอีก ก๊าซธรรมชาติ กล้องหน้ารถอยู่นี่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมครับรถใช้ก๊าซ NGV นะ ต้องมีสติกเกอร์สีเขียวนะจากใบวิศวกร รับรองนะครับบริษัท SAS Auto จำกัดนะ อยู่ซอยร่วมสิริมิตรแขวงจอมพลเขตจตุจักรนะครับกทมเบอร์โทรศัพท์ 088 351 7373 อีกเบอร์นะครับ 099 48 8999 นะ ขับรถ ก๊าซธรรมชาติต้องมี นะครับแล้วก็ใบผ่านทางสำคัญเลยกองทัพอากาศ นะครับสำคัญเลย ไม่มีไม่ได้ผ่านไม่ได้อีก เขาไล่หนี รถตู้หัวจรวด 5L ครับ ใช้ดีประหยัด ดีเซลว่าประหยัดนะ เจอ NGV ครับคัน NGV ประหยัดยิ่งกว่านะ มาดูให้เต็มเต็มเลยเต็มที่เลย มันไม่เป็นการซ่อมรถหรือว่าเตรียมรถให้พร้อมใช้นะ พอเสียเราจะได้ไม่ต้องซ่อมไง ซ่อมไปก่อน ภายในครับ ยังไม่อยากขายนะ ตั้งราคาที่180,000ยังไม่อยากขายนะ กลัวไม่มีรถใช้ เพราะเราซ่อมมาดีหมดแล้ว ดีทุกอย่างแล้ว ภายในครับก็พอไปวัดไปวาได้ เพราะว่าไปวัด ทุกวันเสาร์นะ พรุ่งนี้ก็จะไปวัดหนองใหญ่นะ พานักเรียนช่าง ไปตัดผมนะครับ บริการตัดผมฟรีเพื่อประชาชนนะ ทีมงานช่างใหญ่นะครับ บอกก็ เป็น ลูกครึ่งลูกผสม นะสี่แถว 1 2 3 4ครับสี่แถวนะ ปกติต้องมีอะไร มีแค่3แถวนะข้างหลัง ต้องเร่งก่อนครับ รถแก๊สต้องเร่ง ต้องสตาร์ทแล้วเร่งด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยกลับบ้าน
กลับบ้านได้ จอมยุทธเสือใต้ นะครับ กล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ จะอยู่บริเวณด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเอาไว้ข้างนอกไม่ได้นะ เดี๋ยวคนเข้ามา หักทิ้งนะ เตะทิ้งหักทิ้งไม่ได้ นะครับ NGV นะครับสองระบบเลย ถังแก๊สนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ อายุแก๊สได้อีก อายุแก๊สไปถึงนู่นนะปี 2031 นะ 2031 นะ ตอนนี้ 2003 อีก 7-8 ปีนะครับ 8 ปี เปลี่ยนถังมาใหม่ครับ เป็นถังมือสองนะครับ มือสองสภาพเกรด A นะ มุมกล้องนะครับอยู่นี่ รถตู้ช่างใหญ่ก็ต้องอะไร ต้องพร้อมใช้ต้อง safety ต้องปลอดภัย นะ เรื่องเทคโนโลยีเราไม่ยอมครับ BM เรียกพี่ ยึดให้มันแน่นนะครับ ไม่ได้ทำแบบ สุกเอาเผากินนะเราทำแบบสุกแล้วอ่ะ สุกพร้อมรับประทาน เดินสายให้เนียบครับเนี่ยสาย เดินให้เนียบเนียบ ที่ต้นนี้มันหลังแอร์ใช่ไหมหลังเขาเรียกอะไรตรงกองฝุ่นใช่ไหม
เออฟิลเตอร์อากาศเข้าไงกรองอากาศเข้า
ตัวเนี้ย อ๋อตัวนี้อากาศเข้า อ๋อแล้ว เราต้องเอาถอดออกมาทำความสะอาดไหมหรือไม่ต้อง
ก็ต้องถอดดิ
เป็นหน้าที่ของช่างแอร์
หน้าที่เจ้าของรถ
หน้าที่ของรถ
กับเจ้าของแอร์แหละ ถ้าไม่อยากเสียตังค์ให้ช่างก็ต้องทำเอง
แต่ว่าปกติถ้ามันเย็นอยู่แล้วก็ไม่ต้องยุ่ง
โอ้ย ก็เหมือนอาบน้ำแหละอาบบ่อยมันก็สะอาด
ครับ เราต้องให้มันห้อยลงมาไหมนิดนึงไหมพี่ต้น ต้องให้สายมันห้อยลงมาหน่อยไหม
ก็ต้องประมาณเนี้ย
อ๋อ
แต่ตรงนี้เดี๋ยวต้องแบบ ต้องหาอะไรยึด
ก็
มันต้องอยู่ประมาณเนี้ยเผื่อมันล้น
เขาเรียกไอ้ตัวอะไรตัวกิฟใช่ไหมตัวล็อก
ต้องหากิฟอะไรแบบ ที่เป็นยึดเจาะแล้วแบบนั้นนะ
ที่เหมือนเข็มขัดไอ้ของท่อประปาใช่ไหม
เดี๋ยวจัดการให้
อ๋อมี
มี
ครบมีครบ ไม่เอาอะไรแทงเลยเหรอ ใช้นิ้วมืออย่างเดียวเลย
ใช้นิ้วให้เป็นประโยชน์
เข้าได้อีก
เอา สว่านมา แล้วก็กล่องดอกสว่านแล้วก็เอาน็อตตัวเดิมมา
เมื่อวานนะครับคันนี้ก็ได้เติมน้ำมันเกียร์ขึ้นลงไปประมาณสักครึ่งลิตรนะ เนื่องจากมันลดนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องก็เติมในปกติแล้ว ลองปิดลงมาสนิทเลยไหม
ปิดลงมาก่อน เดี๋ยวดูว่าจะให้ใส่อีกไหม ปิดลงมา ปิดลงมาอีก
ใช้ดีครับ ฝากลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ รถพร้อมใช้วันนี้ก็พานักเรียนช่างไป ตัดผมฟรีนะครับที่ชุมชนหมู่บ้าน 905,000 นะ เขตสายใหม่นะครับกทม.
ล็อก มันบอกเขา เรื่องเจาะเราถนัด
เรื่องเจาะเราถนัดทะลุไปแล้ว หนึ่งดอก ก็เดินสายให้เรียบร้อยครับใส่ เคเบิลไทรัด น็อตยึดให้เรียบร้อย วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หยิบสกอตเทปสีดำให้หน่อย
รถพร้อมใช้
นกเนี่ยมันขี่ใส่
ลาแล้วครับสวัสดีครับ